วัดนี้ เป็นอีกหนึ่งวัด ที่มั่นใจได้เลยว่ามีมาก่อนนะมีมาก่อนอยุธยา มีหลักฐานทั้งตำนานก็มี แล้วก็มีหลักฐานในแง่ของพระพุทธรูปที่ตกค้าง อยู่ นะ โดยศิลปกรรมโดยสถาปัตยกรรมโดยการออกแบบแล้วเนี่ยเราเชื่อค่อนข้างมั่นใจได้ว่า น่าจะเป็นยุคก่อน อยุธยานะส่วนจะเป็นลพบุรีจะเป็นผสมเขมรขอมอะไรนะอีกเรื่องหนึ่งนะ ตัวพระพุทธรูปหลักเป็นรูปสำริดที่เป็นพระประธานอยู่ในวัดธรรมิกราชเนี่ยพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาอันนี้ผม intro แค่นี้ก่อนนะคราวนี้สถานะแล้วอะไรต่อมีอะไรที่เป็นตำนานบ้างที่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ วัดธรรมิกราชเนี่ยอาจารย์สุเนศเชิญครับ
ครับวัดธรรมิกราชเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูหลักฐานในพงศาวดารเหนือ
โอเค
ก็จะบอกว่าผู้สร้างวัดนี้เนี่ยนะฮะคือพระเจ้าธรรมิกราชา มันก็อาจจะ สัมพันธ์กันได้ว่าทำไมวัดนี้จึงชื่อวัดธรรมิกราชนะครับแต่ พระเจ้าธรรมิกราชาคนนี้เนี่ย พระองค์เป็นพระราชโอรสของเจ้าชายสายน้ำผึ้ง เห็นไหมฮะนี่พอพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มคุ้นเพราะเจ้าชายสายน้ำผึ้งเนี่ยนะฮะก็คือคนที่ได้แต่งงานกันกับธิดาของจักรพรรดิจีนคือเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก เห็นไหมครับนะฮะเพราะนั้นวัดนี้เนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยดูโดยตำนานเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ก็มีที่มาที่ไป
อืม
อย่างน้อยที่สุด เรารู้ว่าวัดนี้เนี่ยต้องสร้างมาก่อนสมัยของ พระเจ้า บรมไตรโลกนาถ
โอเคโอเค
นะ เรารู้ว่า วัดนี้สร้างมาก่อนสมัยพระบรมไตรโลกนาถได้ยังไงนะ
อืม
เราดูว่าวัดนี้เนี่ย ท่านดูให้ดีนะพื้นที่ออกไปทางเนี้ยมันติดพระบรมมหาราชวัง ของพระบรมไตรโลกนาถ
อันเนี้ยวัดอยู่หน้าวังเลยโอเค
ใช่ครับอยู่ติดกันเลยงี้ ตอนที่พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเขายกพื้นที่เขตวัดพระศรีสรรเพชญตรงนั้นเนี่ยเอาวังเนี่ยเป็นวัด
โอเค
เขาก็ขยายวังเนี่ยมาชิดแม่น้ำ
อ่าฮะ
นะสร้างวังในบริเวณนี้ใหม่ แต่วังเนี่ยนะฮะความจริงเนี่ยมันควรจะขยายพื้นที่ได้มากกว่านั้นไหมทำไมที่ไม่ขยายพื้นที่ได้มากกว่าเพราะติดวัดนี้นั่นก็จึงแสดงให้เห็นว่าวัดนี้อย่างน้อย ต้องมีมาก่อน พระบรมไตรโลกนาถแล้ว
เออ
แต่ว่าเราเชื่อว่ายิ่งเก่าไปกว่านั้นคืออาจจะก่อนสมัยของพระเจ้าอู่ทองเลยเพราะตัวตำนานเนี่ยมันย้อนไปถึง พระธรรมิกราชา เจ้าชายสายน้ำผึ้งโน่น
อืม
งี้ วัดนี้เนี่ยนะฮะคงเป็นวัดหลวงและมีขนาดใหญ่มากท่านจินตนาการดูสิว่า พระวิหารเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน
อืม
ดูเสาแต่ละเสาเนี่ยใหญ่มากและเรารู้ว่าวิหารนี้เนี่ยเป็นวิหารเก่า ทำไมเราถึงรู้ว่าวิหารนี้เป็นวิหารเก่าเพราะว่าเขาไม่เจาะช่องหน้าต่าง แต่เขาเจาะช่องแสง
อืม
ให้ในวิหารเนี่ยดูมาลังมาเลืองเหมือนเป็นถ้ำนะฮะแล้วที่นี่พร้อมกันไปยังเจอเศียรพระพุทธรูป
อืม
ขนาดใหญ่เป็นสำริดส่วนองค์พระเนี่ยไม่เหลือแล้ว
อืม
นะครับ ถ้าวัดนี้ สร้างมาก่อนสมัยพระเจ้าอู่ทองใช่ไหม
โอ้อ่าฮะ
ท่านลองคิดดูว่าการหล่อสำริดเป็นพระพุทธรูปใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
เออ
ฝีมือขนาดไหน
เออ
ช่างขนาดไหน
อืม
มันแสดงเห็นว่าเมื่อเราพูดถึงอโยธยา ในยุคก่อนพระเจ้าอู่ทองเนี่ยเห็นอย่างพระเจ้าพนัญเชิงนะฮะเห็นอย่างพระเศียรพุทธรูปที่วัดนี้เนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารมากเลย
อืม
เพราะนั้นก็แสดงเห็นว่า เป็นบ้านเมืองที่ใหญ่โตพอสมควร
อืม
และก็สามารถสร้างวัดขนาดนี้ได้
อือฮึ
วัดนี้เนี่ยยังมีของสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
คือ
ซึ่งมีอยู่เพียง2แห่งแค่นั้น
โอเค
ในอยุธยา
อ่าฮะ
นั่นก็คือมีสิงห์ล้อมเจดีย์ใหญ่
อ่า
นะฮะ หน้าพระวิหาร
อืม
อันนี้มันแสดงให้เห็นถึงคล้ายๆลักษณะอัตลักษณ์เฉพาะเลย
อืม
นะฮะเพราะถ้าเป็นช้างล้อมอันนี้ก็อาจจะไปเอามาจากลังกาหรือเอามาจาก ทางสุโขทัยแต่สิ่งล้อมนี่เราไม่เคยเจอที่ไหน
อืม
มันเป็นการแสดงอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมทางศิลปะเฉพาะตัว
อืม
แล้วก็มามีอยู่ที่วัดนี้ด้วย
อ่า
วัดนี้ตอนที่ท่านเดินผ่านเข้ามาเนี่ยเขาล้อมบ่อน้ำไว้ น้ำในนั้นเนี่ยแต่ก่อนใสกินได้เลยนะครับ ก็สำหรับใช้ในที่นี้เพราะนั้นถ้าดูโดยสถานประมาณยังมีเจดีย์มีอะไรอีกเยอะนะที่นี่
เจ้าวาดวัดธรรมิกราชนะเข้าใจว่าจะชื่อพระธรรมวโรดมอะไรประมาณเนี้ย
ธรรมิกราช ครับ
นะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปเป็นตัวเป็นคนเจรจาเพื่อหย่าศึกเป็นหนึ่งในสี่
1 ใน 4
หนึ่งในสี่ของคนที่มาประนีประนอมไม่ให้
ใช่
ต้องรบพุ่งกันระหว่าง
ใช่
เจ้าสามกรมซึ่งเป็นลูกพระสนม
ครับ
กับ
ทางปีก
ทางปีกของพระเจ้าเอกทัตกับพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพร
พระเจ้าเอกทัต เจ้า พร
นะเรียกมา4 คน
อืม
มัน
ใช่
ยิ่งท้ายๆของอยุธยาแล้วต้องบอกว่า วัดกับวังเนี่ย สนิทกันมาก
ครับ
แล้วฝ่ายวัดเนี่ยมีบทบาทในการเมืองในราชสำนักเนี่ยค่อนข้างสูง
จริง
นะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามาบวช แล้วก็อะไรต่ออะไรด้วยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาคงจะเยอะเพราะฉะนั้นวัดที่เป็นวัดหลักๆเนี่ยสามารถจะคลี่คลายสถานการณ์ทางการเมืองเวลาเกิดข้อขัดแย้ง
อืม
ได้นะแล้วหนึ่งในวัดนั้นเนี่ยที่สำคัญคือวัดธรรมิกราชเนี่ยตัวเจ้าคณะตัวเจ้าอาวาสเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน
ไปเจรจา
สี่รูปเจรจาเพื่อให้ไม่ต้องรบกันนี่ก็เพิ่มเติมอาจารย์สุเนศนิดหน่อยครับ
ครับ